เหรียญกษาปณ์เงิน พระบรมรูป ตราช้างเผือกทรงเครื่องเหรียญสมัยรัชกาลที่ 7 ราคาประเมินสูงถึงเหรียญละ 6,000 บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายเหรียญเก่าโบราณมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวปอป่าจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เหรียญของสมัยรัชกาลที่ 7 ที่จริงแล้วเหรียญของรัชกาลที่ 7 นั้นเป็นเหรียญที่ผลิตออก มามี2ชนิดราคาก็มีชนิดราคาเดี๋ยวปะปาขยายภาพนิดท่านผู้ชม ไม่มั่นใจจะคมชัดไหมชนิดราคา25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์ มีเพียง2ชนิดราคาเท่านั้นเอง เป็นเหรียญ ซึ่งใช้คำว่าสตางค์เป็นครั้งแรก หลังจากที่รัชกาล ก่อนหน้านั้นท่านผู้ชมรัชกาลที่ 6 ที่ 5 ก็จะใช้ คำว่า 2 สลึงและ 1 สลึง พอมาถึงยุคสมัยรัชกาลที่ 7 เนี่ยก็เปลี่ยนคำว่า 2 สลึงและ 1 สลึงมาเป็น 50 สตางค์แล้วก็ 25 สตางค์ปะปาว่าปะปาขยับ กล้องลงนิดนึงท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นเหรียญ50 สตางค์แล้วก็ 25 สตางค์ เหรียญรุ่นนี้ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาครั้งเดียวผลิตออกมาครั้งเดียว ของรัชกาลนี้พูดถึงว่าเป็นเหรียญทรงกลมแบนแบบนี้ท่านผู้ชมฮะมีผลิตออกมาครั้งเดียว2ชนิดราคาเท่านี้เองเพราะว่าไม่มีการผลิตต่อ ไม่มีการผลิตต่อในปีพ.ศ.อื่นๆแล้ว2ชนิดราคานี้ ผลิตออกมาครั้งเดียว ในปีพ.ศ. 2472ท่านผู้ชมฮะ ก็ถ้าผลิตออกมาครั้งเดียวถ้าพูดกันตามความจริงเนี่ยปะปาว่าเป็นเหรียญที่ หาพบเจอได้ยาก หาพบเจอได้ค่อนข้างยากกันเลยทีเดียว เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินด้านหน้าก็เป็น รูปของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แบบครึ่งพระองค์ทรงเครื่องแบบ เต็มยศทหารมหาดเล็กหันหน้าไปทางซ้าย ส่วนด้านหน้า ก็ด้านข้างเหรียญก็เขียนคำว่าประชาธิปกเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ปะปาว่าหาพบเจอได้ยาก สยาม มินหรือว่าสยามินนั่นเองท่านผู้ชมฮะเหรียญทั้งสองเหรียญเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเหรียญ25 สตางค์เนี่ย หาพบเจอได้ง่ายกว่าเหรียญ50 สตางค์50 สตางค์เนี่ยหาพบเจอได้ค่อนข้างยากท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าเหรียญนี้ ถ้าหากเป็นชนิดราคา25 สตางค์เนี่ยท่านผู้ชมนะ อันนี้ราคาประเมินตามช่องทางต่างๆนะตามแหล่งข้อมูลตามหนังสือก็จะอยู่กันที่ราวเหรียญละ 3,000 บาทเลยทีเดียวนี่คือราคาประเมินนะฮะแต่ ปะปาได้มาเนี่ยซื้อขายกันจริงๆถ้าหากเป็นช่องทางต่างๆซื้อขายจริงๆก็จะแตกต่างจากราคาประเมินนะเห็นซื้อขายกันจริงๆอย่างผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยช่องปะปาก็รับซื้อมาเหรียญนึงก็ประมาณ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่สภาพผิวของเหรียญก็จะมีกันตั้งแต่400 500 600 700ถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยปะปาว่าไม่น่าจะเกิน 1,000 นะ ไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมนะเหรียญละ 1,000 หรืออาจจะพันกว่าๆประมาณเนี้ย แต่สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานต้องแบบ นอกคำว่าไม่ผ่านการใช้งาน ปะปาก็ คาดว่าจะเป็นเหรียญที่สวยที่สุดแต่ก็หาพบเจอได้ยากท่านผู้ชมปัจจุบันวันนี้ปะปาช่องปะปาก็ได้มาก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานอย่างเนี้ยเพิ่งจะได้มาจากนักสะสม ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานเช่นเดียวกัน เนี่ยท่านผู้ชมฮะ25 สตางค์นี่ประเมินไว้ถึง 3,000 บาทนึกออกไหมฮะราคาประเมินไว้ตามแหล่งหนังสือต่างๆเนี่ย 3,000 บาทเนี่ยตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยฉะนั้น ก็ต้องเป็นเหรียญที่สวยสุดนั่นแต่นั่นคือราคาประเมินฮะถ้าราคาซื้อขายจริงก็จะ drop ลงมาอีก ก็จะ drop ลงมาอีก สำหรับ25 สตางค์ช้างเผือกทรงเครื่องเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมมาชนิดราคา25 สตางค์ก็ ประเมินไว้สูงถึงเหรียญละ 3,000 บาทกันเลยทีเดียวแต่ราคาซื้อขายจริงก็ไม่ถึงท่านผู้ชมนะราคาซื้อขายจริงก็ไม่ถึง ต่อมาท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญ50 สตางค์ช้างเผือกทรงเครื่องเนี่ย ราคาค่อนข้างจะสูงกว่า25 สตางค์นะ ชนิดราคา50 สตางค์เนี่ยราคาประเมินไว้สูงถึงราวๆสัก เหรียญละ 6,000 บาท 6,000 บาทกันเลยทีเดียวปะปาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานนะการประเมินราคาเหรียญไว้บางครั้งก็อยู่ที่ไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าท่านผู้ชมฮะสวยสุดๆผิวไฟจับกันเลยเนี่ยโอ้โห ราคาเนี่ย สูงกันเลยทีเดียวนะก็น่าจะเริ่มจาก 6,000 บาทประมาณไม่มั่นใจว่าจะไปแตะระดับ 7-8,000 9,000 ถึง 10,000 หรือเปล่าอันนี้พูดตรงๆนะฮะเนาะก็เป็นราคาที่แบบแทบจะส่งเกรดเลยท่านผู้ชมเหรียญเกรดจริงๆนะถึงจะได้หลักหมื่นประมาณนั้นแต่ท่องประปาก็ ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันสำหรับเหรียญที่ผิวไฟเดิมๆเลยเนาะก็ใครที่มีเหรียญนี้ก็ ลองสังเกตแล้วกันว่าราคาประเมินนั้นที่สูงถึง 3,000 6,000 เนี่ยเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆโอเคเนาะอย่างคู่นี้ท่านผู้ชมฮะอย่างคู่นี้ปอปาเห็น เขาขายเป็นคู่เนี่ยนะคู่หนึ่งก็ถ้าจริงๆเลยนะท่านผู้ชมฮะ 5,000 ถึง 6,000 5,000 ถึง 6,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์เหรียญของรัชกาลที่ 7 เหรียญสยามรัฐปี 2472 พระบรมรูปตราช้างเผือกทรงเครื่องด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่7ในท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะฮะใครที่มีทั้ง2ชนิดราคา2ชนิดราคาแน่นอนท่านผู้ชมฮะราคารับซื้อเข้าย่อมต่ำกว่าราคาประเมินอย่างแน่นอนราคาประเมินที่จริงเป็นราคาประเมินที่หลายปีก็อาจจะเป็นราคาประเมินแล้วก็ราคาที่ ขายออกของ ตามเว็บนั้นๆต่างๆด้วยราคาประเมินด้วยก็น่าจะเป็นราคาขายออกตามช่องทางต่างๆนะอย่างเหรียญ25 สตางค์เนี่ยเขาก็จะขายออกระดับ ถ้าหากสวยๆเลยนะก็จะอาจ 2,000 3,000 อะไรประมาณนั้น50 สตางค์ก็โอ้โหสูงกว่าเข้าไปอีกแต่ท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันจริงๆนะอย่าง ช่องประปาหรือว่าช่องทั่วไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญ ฉะนั้นอ่ะราคารับซื้อเข้าท่านผู้ชมฮะเหรียญ25 สตางค์ผ่านการใช้งานก็ที่จริงประปาก็รับมานะรับมาตั้งแต่400 500 600 700 อาจจะสูงถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียว สำหรับ25 สตางค์หรือว่าอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาคุยกันโอเคเนาะ400ไปเรื่อยๆน่าจะไปจบที่ 1,000 หากยังไงก็ส่งเหรียญมาดูก่อนแต่สำหรับเหรียญ50 สตางค์ท่านผู้ชมฮะ อาจสูงถึงในช่องของปาปานะฮะเพราะปาปาก็ยังไม่เคยเห็น เหรียญสภาพสวยจนถึงราคาหลัก 1,500 บาทเลยเอาใครที่มีนะถ้าหากสภาพเดิมๆจริงๆมีสภาพเดิม สภาพเดิมนี่ท่านผู้ชมฮะอย่างน้อยๆเขาก็ต้องเป็นผิวเดิมผิวไฟนะฮะ ก็ ยังไงดีเนาะก็เอาง่ายๆว่าเหรียญ50 สตางค์อ่ะรับซื้อเบื้องต้นก็น่าจะอยู่กันที่ระดับ แย่สุดก็น่าจะประมาณ600 700 800ไปจนถึงสวยเรื่อยๆก็ 1,000 อาจจะไปถึง 1,500 ท่านผู้ชมฮะลองส่งเหรียญของท่านมาดูก่อน 1,500 เนี่ยกับ 1,000 บาทสวยสุดทั้ง2ปี ทั้ง2ชนิดราคาเนี่ยต้องสวยจริงๆนะฮะนะแน่นอนท่านผู้ชมฮะเหรียญที่สวยจริงๆก็ขอบครบ ไม่มีตำหนิด้านหน้าด้านหลังกลางเหรียญด้านหน้าด้านหลังก็คงจะต้องสมบูรณ์จริงๆใช้คำว่าสมบูรณ์และสวยจริงๆนะถ้าสมบูรณ์และสวยจริงๆเหรียญนี้ก็ท่านผู้ชมฮะผิวเดิมๆก็ราวๆสัก 1,000 บาท25 สตางค์หากเป็น50 สตางค์ผิวเดิมๆจริงๆนะผิวเดิมก็ยังย้ำว่าเป็นสภาพผิวไฟนะท่านผู้ชมนะก็น่าจะอยู่กันที่เหรียญละ 1,500 บาทก่อนหรือจะสูงกว่านั้นไหมขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญเพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่า ราคา 3,000 กับ 6,000 นั้นเป็นราคาประเมินราคาฝากขาย ราคาที่เขาขายออกกันน่าจะตามเว็บไซต์ต่างๆด้วยประเมินด้วย นะถ้าหากราคาซื้อเข้ามาแล้วขายจริงซื้อเร็วขายเร็วท่านผู้ชมอะอย่างช่องของป้าปาหรือช่องทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้ฝากไว้เขาก็จะประมาณขายออกจะต่ำกว่าแน่นอนป้าปาบอกเลยว่าเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญนึงก็สูงสุดป้าปาว่าขายออกไม่เกิน นะหลักพันพันกว่าจะ 2,000 ไหมก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญเอาเราพูดถึงราคารับซื้อคันนี้เนาะท่านผู้ชมฮะ รับซื้อเริ่มต้นที่ป้าปาเคยซื้อมานะ400ไปจนถึง 1,000 บาท เริ่มต้นที่ 600 ไปจนถึง 1,500 บาทป้าปาซื้อมา 800ท่านผู้ชมแต่ป้าปาไม่อยากจะใช้ตรง 800 เพราะว่าการเริ่มต้นสูงแล้วเนี่ยนักสะสมก็จะเอาไปอ้างอิงขณะที่เหรียญของเขาก็ไม่ถึงเกรดนั้นฉะนั้นอ่ะ นะ25 สตางค์เริ่มต้นที่400ไปจบที่ 1,000 บาท 50 สตางค์เริ่มต้นที่600ไปจบที่ 1,500 บาทเราชัดเจนกันตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมกว่าจะได้ราคาสูงสุด 1,500 บาทกับ 1,000 บาทนี้ก็ต้องยอมรับ กันก่อนเนาะว่าเป็นเหรียญสวยจริงๆเดิมจริงๆท่านผู้ชมฮะโอเคไหมอ่ะคลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณมาประกาศรับซื้อเหรียญ25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์ ตาพระบรมรูปรัชกาลที่ 7 ตราช้างเผือกทรงเครื่อง อ่ะเป็นเหรียญที่ปะปาคิดว่าน่าจะหาพบเจอกันได้ยากหลายคนหลายท่านท่านผู้ชมก็ ยังอยากจะได้ยังอยากจะได้ยังอยากจะเก็บสะสมเป็นเรื่องของการ หายากท่านผู้ชมฉะนั้นก็ใครที่มีประปาเป็นสื่อกลางประกาศรับซื้อให้คู่นี้เป็นเหรียญตัวอย่างท่านผู้ชมเพิ่งจะได้มาเนาะก็คอยติดตามหากช่องประปา จะแบ่งปันออกก็เดี๋ยวประปาจะทำคลิปอยู่ในวิดีโอของประปามาขายเหรียญโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ